ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้ร่วมกันรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงควบคุมเข้มข้น7วันสัญจรปลอดภัยปีใหม่ 2567 ค่ะเตรียมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะถอดบทเรียนรับมือช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง นายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสกลนครเป็นประธานประชุมสรุปผลและติดตามการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567
โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสกลนครได้รายงานสรุปสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ช่วงวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึง 4 มกราคม 2567 ประจำวันที่ 4 มกราคม 2567 นะครับซึ่งเป็นวันที่ 7 วันสุดท้ายของช่วงควบคุมเข้มข้นเกิดอุบัติเหตุจำนวน 1 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 1 รายมีการเกิด อุบัติเหตุสะสม 7 วันนะครับจำนวน 54 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 57 รายและก็เสียชีวิต 8 รายโดยเป็นชาย 7 รายและหญิง 1 รายมี 5 อำเภอที่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แก่อำเภอกุสุมานอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอภูพานอำเภอเจริญศิลป์และอำเภอโคกศรีสุพรรณซึ่งเมื่อเทียบกับเทศกาลปีใหม่ 2566 ภาพรวมสถิติการเกิดอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บปีใหม่ 2567 ลดลงครับส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยมีจำนวนเท่ากันครับ
ส่วนสาเหตุหลักนะคะของการเกิดอุบัติเหตุยังเป็นการดื่มแล้วขับค่ะพี่อุ้ย
ครับ
ซึ่งก็พบว่าร้อยละ 35 พฤติกรรมเสี่ยงนะคะพบว่าจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะร้อยละ 33.7 ค่ะดื่มแล้วขับนะคะร้อยละ 22.83 สำหรับภาพรวมของการเกิดอุบัติเหตุและทำให้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็คือล้มเองไม่มีคู่กรณีนะคะ
อืม ครับ
อย่างทั้งนี้นะคะจังหวัดสกลนครนะคะยังมีการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่องไม่เฉพาะในช่วงเทศกาลเท่านั้นนะคะโดยเตรียมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อถอดบทเรียนจุดอ่อนจุดบกพร่องจากเหตุการณ์อุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเพื่อวางแผนรับมือกับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ครับก็ ดื่มแล้วขับเมาเองล้มเองเจ็บเองครับ
เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
คือด้วยความที่เราประมาทเนาะก็คือดื่มแล้วก็ขับไม่พอยังไม่สวมหมวกนิรภัยอีกต่างหาก
อา ครับ
แล้วขับไปแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเองนะคะโดยไม่มีคู่กรณีนะคะก็บาดเจ็บเองนะคะนี่ส่วนมากก็จะเป็นเหตุนี้นะคะค่อนข้างเยอะกันเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ